บรรยากาศค่ายตอนเช้านะครับ ดูหมอกนะครับ สายหมอกนะครับ ที่หน่วยพิทักษ์ป่าคลองโป่งนะครับ หมอกเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ ข้างหน้านี่คือหมอกนะครับ แทบจะมองไม่เห็นผิวน้ำเลยนะครับ หมอกหนามาก เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆริมน้ำนะครับ นะครับ หมอกนะครับ หมอกหนามาก อากาศดีนะครับ สดชื่น หายใจเข้าไปรู้สึกได้ออกซิเจนที่เต็มปอดนะครับ เหมาะนะครับ เหมาะกับการ
มีลูกเสือมสองสิบนายนะครับที่
พักผ่อนนะครับ หรือการตั้งค่ายตั้งแคมป์นะครับนี่นะครับ
ยกจิตอาสา ขยะ บริเวณหน้าเต็นท์อำนวยการแล้วก็บริเวณรอบกองไฟ
นี่นะครับ
ส่วนลูกเสือมสามกำลังจัดการกับ
ตอนนี้ลูกเสือและเนตรนารีกำลัง
กองไฟเมื่อคืน ยังไม่ดับ
ประกอบอาหารและก็เตรียมตัวที่จะเปิดค่าย เปิดกองนะครับ เปิดกองในวันที่สามวันนี้วันสุดท้ายนะครับ ของการอยู่ค่ายพักแรม นี่นะครับ นี่นะคือหมอกนะครับ หมอกสวยมาก เราถ้ามีแสงแดดอ่อนๆ สาดแสงเข้ามานะครับ มันจะได้บรรยากาศอุ่นๆอีกนิดนึงนะครับ นะครับ หมอกสวยมาก นี่นะครับ คลองโป่งนะครับ คลองโป่ง